เฮ้สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของชิคกี้พายนะคะ ทุกคนค่ะเมื่อวิดีโอก่อนนะคะ ทุกคนได้รู้จักชิคกี้พายมากขึ้นแล้วนะคะ 20 อย่างเกี่ยวกับชิคกี้พายค่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักชิคกี้พายนะคะ ก็คลิกเข้ามาที่วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะชิคกี้พายมีวิดีโอว้าวเจ้าแม็กซ์ <laughs> มีวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะชิคกี้พายจะมาลองกินขนมของน้องหมานะคะ น้องหมา ของกินเล่นของน้องหมาค่ะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้จักนะคะนี่ค่ะเจ้าแม็กซ์กับเอลวิสค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามชิคกี้พายนะคะ ก็กดตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนทุกคนเวลาชิคกี้พายอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนะคะเพื่อก่อนใครๆค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ชิคกี้พายแล้วก็น้องหมาของชิคกี้พายนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็วันนี้เอลวิสค่ะ น่ารักไหมคะ เอลวิส say hi โอเคค่ะ เจ้าน้อยชิวาว่าของชิคกี้พายได้เสื้อมาใหม่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ของกินเล่นของน้องหมานะคะ เป็นขนมน้องหมา ชิคกี้พายจะเริ่มแล้วนะคะ วันนี้นะคะพวกเราใส่สีฟ้ากันนะคะธีมสีฟ้าค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นฟิชโชนะคะ ปลาเส้นค่ะ นี่ค่ะ ปลาเส้นนะคะ เอลวิส แม็กซ์อย่าแย่ง เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ เฮ้ยชิคกี้พายจะไม่ให้น้องหมาของชิคกี้พายแล้วนะคะ อันนี้เป็นขนมของชิคกี้พายค่ะ โอเค อันนี้นะคะทุกคนค่ะ พวกเราทั้งสามคนได้คะแนนเต็ม10ค่ะ เพราะว่าชอบมากเลยนะคะ อันนี้เป็นไก่เส้นนะคะ เห็นไหมคะ โอเคแม็กซิสโอเค good boy แกะแล้วอ่ะ เหม็นคาวอ่ะ เอ้ยเหนียวมากเอาแม็ก แม็กกินไหมเอลวิสกินไหม ให้ดูว่าแม็กกินเจ้าดูสิแม็กกินไหม
ไม่
อ๋อเจ้าแม็กก็ได้0คะแนนค่ะเอลวิสกินไหม เอลวิสก็0ชิคกี้พายก็ได้0ค่ะว้าว เอลวิสทำไมไม่ชอบอ่ะแม็กทำไมไม่กินอ่ะโอเคอันนี้ไก่เส้นนะคะ มันจะเหนียวมากอ่ะแต่ว่ามันก็จะทำให้น้องหมาของเรานะคะได้โปรตีนนะคะ แล้วก็เคี้ยวได้นานเลยทีเดียวนะคะ ออกกำลังกายกรามด้วยนะคะโอ้อันนี้นะคะก็จะเป็นนมแพะอัดเม็ดค่ะ ชิคกี้พายเป็นคนที่ชอบกินนมเม็ดนะคะ ถ้าใครที่ไปเซเว่นก็ลองซื้อมากินนะคะซองละแค่8 บาท อุ้ยกลิ่นหอมมากอะทุกคนค่ะมันน่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะชิคกี้พายเอาออกมาแล้วมันเหมือนกระดูกอะนี่ เห็นไหม ให้เจ้าแม็กซ์ก่อนดีกว่า ดูว่าเจ้าแม็กซ์จะชอบกินไหมแม็กซ์ Are you excited? Yes! Look at that, Max! อย่าแกล้งผมสิคะชิคกี้พายอ่ะชอบแกล้งเจ้าแม็กซ์เหลือเกิน โอเคไม่แกล้งละเป็นไงบ้าง อุ้ยเจ้าแม็กซ์กินน่ะ เอลวิสด้านนี้ลูก เอลวิสก็จะกินเอลวิสกินโอเคไหม เดี๋ยวชิคกี้พายด้วยค่ะ อันนี้จะหวานหวานอ่ะ แล้วก็อร่อยอุ้ยอันนี้ชิคกี้พายจะไม่ให้เจ้าแม็กซ์กับเอลวิสแล้วนะคะมันอร่อยมากโอ้ยเอากินอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ร่างกายเราจะได้สมบูรณ์แข็งแรงไปทั้ง3ตัวเลยเนาะชิคกี้พายก็เป็นตัวค่ะ อันนี้นะคะพวกเรา3ตัวนะคะได้กันคนละ10คะแนนค่ะ โอเคนี่ก็จะเป็นบิสกิตจิ๋วนะคะนี่ค่ะรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกระดูกว้าวน่ารักเลยทีเดียวนะคะเจ้าแม็กซ์บอกว่า ชิคกี้พายอย่าพูดมากได้ไหมเขารออยู่นะอยู่นะ โอเค วิกลิ่นหอมมากเลยนะคะโอเคเริ่มจากเจ้าแม็กซ์นะคะโอเค เอลวิสทู เจ้าแม็กซ์น่าจะได้10ค่ะแต่เอลวิสอยู่ไหนเอ่ยเอลวิสก็ชอบนะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันใหญ่เนาะปากเลยชิคกี้พายให้เอลวิสแค่8คะแนนค่ะเพราะว่าช้าโอเคชิคกี้พาย มันก็กินได้อะแต่ว่า ชิคกี้พายให้ตัวเองแค่5นะคะเพราะว่าอันนี้เหมือนชิคกี้พายไม่ค่อยชอบเอลวิสกินต่อแล้วลูกโอเค แล้วก็อันต่อไปนะคะเป็นคุกกี้นมค่ะจะมีสอดไส้ด้วยนะคะเป็นสีชมพูค่ะ เจ้าแม็กซ์ต้องชนะแน่เลยเพราะว่าเป็นหมาที่กินกับทุกอย่างค่ะเดี๋ยวชี้ไป เหมือนคุกกี้อ่ะ ให้ยังแม็กซ์ ให้เอลวิสด้วย ไม่ผ่านสำหรับคุกกี้นมนะคะเจ้าแม็กซ์ก็ได้ประมาณ10คะแนนแล้วก็เอลวิสก็10คะแนนแต่ชิคกี้พายขอ <laughs> ให้ตัวเอง7นะคะเพราะว่าชิคกี้พายต้องการที่มันหวานกว่านี้โอเคแล้วต่อไปนะคะก็ทาโร่พันด้วยสันในไก่นะคะนี่ค่ะข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ที่ ปลานะคะกินแล้วจะทำให้เราสามคนฉลาด อุ้ยเจ้าแมวกินปลาเอลวิสก็กินซูพี่เอลวิสหน่อยค่ะโอเคนี่ค่ะเจ้าเอลวิสเอลวิสโอเคชิไปกินอ่ะ เราจะช่วยกันกิน น่ารักเลยโอเค อันนี้นะคะพวกเราทุกคนชอบกินกันมากเลยนะคะแต่ว่าสันในไก่ที่พันรอบๆตัวทาโร่นะคะชิคกี้พายไม่ชอบนะคะดังนั้นนะคะชิคกี้พายให้ตัวเองให้ชิคกี้พายเท่าไหร่อ่ะ5เหรอ โอเคชิคกี้พายได้5ก็ได้ค่ะแต่ว่าน้องหมาของชิคกี้พายได้กันคนละ10นะคะสันในไก่ลูกชิ้นนะคะเป็นลูกชิ้นไม้นะคะไม่รู้ว่าชิคกี้พายจะชอบกินหรือเปล่านะคะ ทุกคนคะกลิ่นเหม็นมากอะ ไม่เหมือนลูกชิ้นเนาะ อันนี้เหนียวเหนียวอ่ะชิคกี้พายไม่ชอบอ่ะโอเค ให้เอลวิสหน่อยเอลวิส ดูว่าเอลวิสจะชอบไหมนะเอลวิส sit this way โอเคเอลวิส sit good boy โอเค อุ้ยเอลวิสชอบอ่ะแม็กกี้ โอ้โหเมื่อกี้เจ้าแม็กซ์แบบว่ากลืนลงไปทั้งอันเลยอ่ะโอเคแม็กซ์ sit good boy โอเค เฮ้ยเจ้าแม็กซ์ก็กินอ่ะโอเคอันนี้เป็นว่าชิคกี้พายกินไม่ได้นะคะเพราะว่า ชิคกี้พายไม่ใช่น้องหมานะคะ-10ค่ะเท่ากับ0สิแล้วก็เจ้าแม็กซ์กับเอลวิสก็ได้กันไปคนละ10คะแนนตอนเด็กๆอ่ะชิคกี้พายชอบกินขนมแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าของน้องหมากับ ของชิคกี้พายตอนเด็กมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะนี่ค่ะมันจะมีอยู่2สีนะคะนี่สีส้มแล้วก็สีเขียวนะคะเพราะว่าชิคกี้พายกินก่อนแล้วกันโอเคเจ้าแม็กซ์ก่อนก็ได้ดูว่าเจ้าแม็กซ์กินหรือเปล่าเอลวิสกินแม็กซ์ก็กินโอเค อร่อยมากอุ้ยถ้าเรากินกับนมแบบว่าโคตรอร่อยอ่ะชิคกี้พายอยากเป็นน้องหมาแล้วอ้าวอู้อู้อู้ โอเคมาเอลวิสเนี่ย อุ้ยเจ้าแม็กซ์ชอบมากอ่ะโอเค ให้กันไปคนละ10คะแนนเลย เหมือนกันว่า พวกเราสามคนชอบกินบิสกิตกันนะคะ โอเค ชิคกี้พายเอาสีอะไรดีนะ โอเคเอา3สีแล้วกันนะคะ โอเคแล้วก็ สีขาวก็จะเป็นของน้องชิคกี้พายนะคะ แล้วก็สีแดงก็จะเป็นของน้องแม็กซ์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของเจ้าตัวเล็กนะคะเอลวิส โอเค กิน กินไหมลูก เจ้าแม็กไม่กินนะโอเคเอลวิส มันไม่อร่อยอ่ะ ชิคกี้พาย เกลียดอาหารหมาที่สุด เจ้าเอลวิสได้10คะแนนนะคะ แล้วก็เจ้าแม็กซ์ก็10คะแนนค่ะ พี่พายได้0อีกแล้วอ่ะไม่เอาอ่ะ สันในไก่แบบแบนนะคะ แบบเส้นค่ะ หอมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะคล้ายๆกับปลาหวาน นี่แหละ มันเหมือนอกไก่แห้งอะ แต่มันไม่ค่อยหวาน อร่อยมาก ชิคกี้พายให้ตัวเอง10คะแนน เพราะว่าชิคกี้พายกินอกไก่ของน้องหมาได้นะคะ เอลวิส เอลวิสค่ะ เอลวิสใหญ่ไปนะคะ เอาให้เล็กๆนะคะ เอาแบบชิ้นเล็กๆนะจ๊ะ แต่ว่าดูเจ้าแม็กซ์ค่ะ แม็กซ์เธอแบบว่า มาเพื่อที่จะกินอย่างเดียวนะคะ แต่งตัวเขาบอกว่าแต่งตัวธีมสีฟ้าและตัวเองค่ะ มาแบบว่าฉันโปรยเสื้อผ้ามาเลยค่ะ ชิคกี้พายให้ เมื่อกี้นะคะ ชิคกี้พายให้เจ้าแม็กซ์10แล้วก็เอลวิส10ชิคกี้พายขอให้ตัวเอง2แล้วกันค่ะเพราะว่าชิคกี้พายพอเคี้ยวไปนานๆแล้วแบบชิคกี้พายเริ่มแบบอันนี้อ่ะแบบเหม็นอ่ะ โอเค อันต่อไปนะคะ ชิคกี้พาย ปกติแล้วชิคกี้พายเป็นคนที่ชอบกินกะหรี่ปั๊บนะคะ นี่ค่ะกะหรี่ปั๊บสอดไส้ วู้วู้ โอเค แล้วก็นี่ค่ะเขาทำแบบสวยมากเลยนะคะ เหมือนกะหรี่ปั๊บเลย โอเค แล้วชิคกี้พายก็จะเป็นคนกินก่อนนะคะ เพราะว่าชิ้นมันโตเกินนะคะแม็กนี่ค่ะ ชิคกี้พายชิมข้างในแล้วนะคะ อร่อยค่ะ หวาน แล้วก็ มันจะหนืดๆนิดหน่อย เพราะว่ามันไม่โดนแดดเนาะ ไม่โดนลมค่ะ ไม่ใช่แดดนะคะ อันนี้ ชิคกี้พายจะไม่ซื้ออีกต่อไป ไม่อร่อยอ่ะ โอเค ให้ไหม เอลวิส right here มาเนี่ย เอลวิสกินอ่ะ เฮ้ย กินกันหมดเลยอ่ะ งั้นเธอก็กินอันนอกแล้วชิคกี้พายกินไส้มัน ทุกคนต้องลงความเห็นให้ชิคกี้พาย ชิคกี้พายได้10ใช่ไหม เจ้าแม็กไม่พอใจอ่ะ โอเค แม็กซ์ได้10นะคะ แล้วก็เอลวิสก็ได้10ค่ะ โอเคพายได้เท่าไหร่อ่ะ ชิคกี้พายได้100ลบ100เราปาร์ตี้กัน โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายก็ได้กินขนมหมากับน้องหมาของชิคกี้พายไปแล้วนะคะก็อร่อยเกือบทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่ามันก็มีบางชิ้นนะคะที่มนุษย์อย่างเรากินไม่ได้นะคะแล้วก็แต่สำหรับชิคกี้พายเริ่มมีความรู้สึกว่าชิคกี้พายเหมือนเจ้าหมาตัวเล็กๆแล้วนะคะชิคกี้พายก็เลย ชิคกี้พายก็เลยกินได้อะค่ะโอเคแต่ว่าอันนี้นะคะจะอร่อยมากปลาเส้นก็อร่อยค่ะปลาเส้นเนี่ยชิคกี้พายจะเอาไว้กินคนเดียวนะคะแล้วก็เอาอันที่ไม่อร่อยให้เจ้าแมทกับเอลวิสนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนค่ะอย่าเอาแต่อาหารแบบนี้ให้น้องหมานะคะพยายามเอาผลไม้กับผักให้น้องกินด้วยนะคะเพื่อที่จะได้สมบูรณ์แข็งแรงกว่านี้โอเคค่ะทุกคนค่ะถ้าใครที่อยากจะให้ชิคกี้พายแล้วก็น้องหมาของชิคกี้พายกินอะไรในวิดีโอหน้านะคะก็ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามชิคกี้พายนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันตลอดมานะคะพร้อมกับน้องหมาของชิคกี้พายนะคะชิคกี้พายและพวกเราทั้ง3ตัวรักคุณเช่นกันค่ะโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายเดี๋ยวพวกเรา3คนจะไปปาร์ตี้กันก่อนนะคะ I'm a classy in a fantastic. Bye bye.